สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ มาทักทายทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะคะ Kru Sunny ก็มีเพจนะคะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ มีสโลแกนนะคะว่า Kru Sunny มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก ให้มีจิตจักรวาล จิตมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ค่ะ จิตเราเป็นหนึ่งกับจักรวาลอยู่แล้วนะคะ เราต้องมาฝึก แล้วก็เอาจิตของเรานะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าจิตเราออกนอกนะคะทุกวันนะคะค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีนะคะหัวข้อสำคัญนะคะ เรียกว่า จะ ใครที่มีความทุกข์แล้วนะครูจะมา บอกเล่านะคะ3วิธีที่ครูใช้นะคะแล้วช่วยให้ทุกข์มันคลาย หรือว่ากำจัดทุกข์ได้เลยนะคะ3วิธีกำจัดความทุกข์นะคะ ค่ะวันนี้ที่อังกฤษนะคะก็อากาศดีนะคะมี แสงแดดมี ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่า มันมีแดดก็จริงแต่ก็อากาศยังเย็นๆอยู่ครูก็เลือกข้างในแล้วกันนะคะเดี๋ยววันหลังจะพาออกไปชมสวนแล้วดูข้างนอกนะคะค่ะตอนนี้เราจะมาพูดถึงความทุกข์นะคะนิยามของความทุกข์คืออะไรนะคะ ความทุกข์ก็คือการที่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะคะสิ่งที่เราปรารถนา จิตเราต้องการอะไรมันไม่ได้อย่าง ตรงนั้นเราก็เป็นทุกข์นะคะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราอยากได้รถยี่ห้อหนึ่งนะ อย่างดีเลยนะราคาแบบว่าหลายล้านบาทเลยนะ เราอยากได้แต่ว่าปัจจัยจำนวนเงินเนี่ยมันยังไม่พอซื้อตรงนั้น คันนั้นนะแต่เราก็มีรถอยู่แล้วนะแต่เราอยากได้ แต่เราไม่ได้เพราะว่าปัจจัยเรื่องเงินมันไม่พออย่างเงี้ยนะ เราก็เป็นทุกข์ นะ อันนี้เราไม่ได้อะไรดังใจเราก็เป็นทุกข์นะคะหรือว่า สอบสัมภาษณ์งาน แต่ไม่ผ่านไม่ได้งาน เราก็เป็นทุกข์นะคะเพราะเราไม่ได้งานอันนั้นเราไปสัมภาษณ์งานแล้วเราไม่ผ่านเราไม่ได้นะ หรือว่าลูกหลานไม่ได้ดังใจนะอยากให้ลูกเรียนอันนี้อยากให้ลูกทำงานอันนี้อยากให้หลานเป็นแบบนี้นะแต่เขาไม่ได้เป็นแบบที่เราต้องการก็เป็นทุกข์ นะ หรือตัวเราเองนะบางทีก็โทษตัวเองไม่เคยมองเห็นความดีของตัวเอง ไม่เคยรักตัวเอง ก็เป็นทุกข์โทษตัวเองตลอดอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือนิยามของความทุกข์ครูก็ยกตัวอย่างประกอบนะคะตอนนี้เนี่ย จะมาพูดถึงว่าเราเนี่ยจะมีวิธีกำจัดความทุกข์ออกไปได้ยังไงนะคะถ้าเราทำทุกวันปฏิบัติทุกวันนะคะมันก็จะเคยเป็นนิสัยเราจะไม่มีความทุกข์อยู่เลยนะคะในทุกๆวันนะคะอย่างแรกก็คือนะคะ คุยกับตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เราทุกข์ใจเนี่ย มันคืออะไรนะคะ อะไรที่เราทุกข์แล้วก็ยอมรับสิ่งนั้นนะ สมมุติว่านะ ถ้าเราอยากซื้อรถนะแต่ว่า รถยี่ห้อที่มันแบบหลายล้านบาทอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามีรถยี่ห้อแค่ 7-8 แสนอย่างเงี้ย เรายังซื้อไม่ได้เงินยังไม่พออย่างเงี้ยเราก็ยังเป็นทุกข์กับมันอย่างเงี้ย เราก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีวิธีการอะไรต่างๆมาเองยอมรับนะแล้วก็ ข้อที่2นะคะเมื่อเรายอมรับกับสถานการณ์แล้วเนี่ย เรามองหาข้อดี ก็คือคิดบวก นะอย่างที่ครูสมมติไปเรื่องรถนะคะสมมติว่าเราอยากจะได้รถราคาหลายล้านบาทแต่รถของเราปัจจุบันเนี่ยมัน 7-8 แสนเรากำลังเก็บเงินอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม จะอยากจะซื้อแต่มันก็ยังไม่พอแต่ก็เป็นทุกข์กับมันแต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะ คือว่า รถปัจจุบันนะที่ใช้อยู่มัน 7-8 แสน มันก็ดีแล้วนะมันก็ยังมีในสภาพดี ดีกว่ารถหลายๆบางยี่ห้อหรือบางอะไรที่มันถูกกว่า นะแล้วเงินที่เราเก็บมาที่ว่าเราจะไปซื้ออีกคันหนึ่งอ่ะมันหลายล้านบาทเนี่ย ใช่ไหมจริงๆเนี่ยเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะ นะซื้อบ้านหรือทำธุรกิจหรือทำอะไรได้อีกเยอะเลย ถ้าเรามองในแง่ดีนะคะใส่แง่ดีเข้าไป ถ้าเราไม่ได้มองเป็นปัญหาไม่ได้โฟกัสว่าตรงนั้นเป็นปัญหาเนี่ย มันหาได้หมดเลยนะแง่ดีนะอย่างอีกเรื่องนึงถ้าสมมตินะคะเรื่องสอบสัมภาษณ์งาน ถ้าเราเนี่ยไม่ได้งานยังไม่ได้งาน เราก็ต้องไปสมัครที่ใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะ บางทีเนี่ยเราก็คิดในแง่บวกอันนั้นน่ะเราอาจจะไม่เหมาะก็ได้ อันนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ มันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่ามาเหมาะสมกับเราแน่นอน อันนี้มันไม่ใช่ แล้วคนนั้นก็อาจจะไม่ใช่องค์กรนั้นก็ไม่ใช่สำหรับเรา มันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่ามาสำหรับฉันแน่นอน คิดบวกไว้เลยนะคะ แล้วอย่างสมมติว่าเรื่องลูกหลานนะคะ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ดังใจลูกอยากให้เรียนอันนี้อยากให้ทำแบบนี้แม่อยากให้ทำแบบนี้ ก็ไม่ทำตามบอกให้เรียนอันนี้ก็ไม่เรียนอยากให้ได้งานแบบนี้อยากให้มีชีวิตแบบนี้ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้ตามที่บอก แต่ถ้าเราคิดในแง่ดีนะคะในแง่บวก เขาต้องการเป็นตัวของตัวเอง นะคะเขาอยากมีชีวิตอย่างที่เขาอยากจะเป็นอย่างที่เขาเลือก นะเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ได้แต่แค่ เลี้ยงดูแล้วก็เป็นไกด์นำทางให้เขาส่วนชีวิตเขาเขาเลือกเองค่ะเราไม่ได้ไปขีดเส้นให้เขาเดินตามนะคือถ้าเรามองในแง่ดีในแง่ของความเมตตาในแง่ของความรัก นะ เราไม่ได้มองในแง่ที่ว่าเราเอามองเข้าตัว นะอันนี้ คือทุกสถานการณ์นะที่ครูยกตัวอย่างมา ถ้าเรามองบวกอ่ะ มันหาได้หมดเลยนะ ครูก็มีวิกฤตในชีวิตนะคะแล้วก็ เจอความทุกข์ ต้อนจนมุมนะคะจน เข้ามาสนใจเรื่องจิตวิญญาณนะ ศิลปะการใช้ชีวิตและกฎแรงดึงดูด แล้วเราก็เลยว่าจะมาแบ่งปันนะคะ ซึ่งวิธีกำจัดความทุกข์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเขาอาจจะมีวิธีกำจัดทุกข์ หลายอย่างหลายวิธีนะแต่ครูเอาอันนี้มาใช้นะคะมันก็อิงหลักพุทธศาสนานะคะก็คือว่าหาสาเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็ยอมรับนะคะแล้วก็อยู่กับมันแล้วก็ เรายอมรับแล้วก็มองหาในแง่ดีนะคะอันนี้ก็คือ ข้อที่2นะคะก็คือมองหาแง่ดีนะคะในสิ่งที่เราทุกข์อยู่เนี่ยแหละค่ะที่เรามองว่ามันเป็นความทุกข์นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ขอบคุณสถานการณ์ต่างๆผู้คน อะไรที่เข้ามาอยู่ในสถานการณ์ ที่เราทำให้คิดว่าเราทุกข์เนี่ยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นบทเรียนทุกอย่างมันเป็นบททดสอบ ขอบคุณ เขาเลยนะอย่างรถเนี่ยนะขอบคุณคนที่สร้างรถเลยนะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่กูจะไม่บอกชื่อนะราคาหลายล้านบาท มันทำให้ฉัน รู้สึก ภูมิใจในภูมิปัญญาของมนุษย์โลกนะที่คิดค้นรถขึ้นมาได้นะ และฉันวันหนึ่งฉันก็ต้องเป็นเจ้าของแน่นอน นะวันนี้ฉันมีคันนี้ขับเดี๋ยววันหน้าฉันก็มีแน่นอน นะขอบคุณคนที่ ขับรถ สร้างรถอันนี้มานะอย่างน้อยฉันก็ได้ชื่นชม แม้จะดูรูปภาพนะคือมองอะไรดีๆมันมองได้หมดเลยนะคะเรื่องสอบสัมภาษณ์ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ได้งานอันนั้น อ๋อประตูบานนี้ปิดเดี๋ยวมันต้องมีอันใหม่เข้ามาแน่นอน ประตูบานนี้ปิดอีกหลายบานจะต้องเปิดรับฉันแน่นอนสิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอนข่าวดีๆจะเข้ามาแน่นอนชีวิตของฉันจะดีขึ้นเรื่อยๆพูดกับตัวเองหรือพูดสิ่งดีๆนะคะเราจะเป็นไปตามปากนะจิตเราเป็นจักรจิตจักรวาลนะคะถ้าเราพูดดีคิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะนะคะก็สรุปนะคะ3ข้อนะคะครูก็ยกตัวอย่างมาเยอะเลยนะคะก็ ถ้าใครนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความทุกข์ คิดว่าตัวเองทุกข์แล้วเนี่ยนะคะ เอาวิธี3อย่างนี้ไปใช้นะคะ อย่างแรกก็คือ ยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรณเวลานั้นเรามองว่าเราทุกข์เหลือเกินเนี่ย เรามองว่าโอเค สมมุติว่าเป็นหนี้ หลาย ล้านเลยนะคะ โอเค ยอมรับเป็นหนี้นะคะเรามองในแง่ดี ข้อ2เราก็มองในแง่ดี ฉันมีเครดิต นะเขายังให้เครดิต ธนาคารยังให้เครดิต เจ้าหนี้ให้เครดิตนะ เดี๋ยวเรามาหาวิธีทำอะไรต่างๆให้มัน หนี้ของเราหมดนะเดี๋ยวแล้วก็ขอบคุณสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีพลัง ร่างกายเราจะมี energy ในการที่เราจะไป ดึงดูดทรัพย์ แล้วก็งานดีๆ คนดีๆ สถานการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โดนัลด์ทรัมป์นะคะ ล้มละลาย นะ เขายังกลับมาเป็นมหาเศรษฐีใหม่ได้ เคยเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ล้มละลายไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่กลับมา เป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความเชื่อว่าเมื่อเขาทำได้ครั้งแรก เขาก็ต้องทำได้อีกสิ ความล้มเหลวมันไม่มีนะ มันมีแต่มันไม่ถาวร เขาลุกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ก็นะคะ 3สิ่งนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ชีวิตเราจะไม่ทุกข์อีกเลยค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ ใช้ได้ตลอดกาลเลยค่ะนะคะ Kru Sunny ก็มาแบ่งปันนะคะ เคล็ดลับนะคะ ในการดำเนินชีวิต ศิลปะการใช้ชีวิตนะคะ การทำอาหารก็ยังมีศิลปะการทำอาหารนะคะ ลองให้อาหารสวยดูน่าทานมันก็อร่อยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ชีวิตเราก็เหมือนกันนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เอาใจใส่กับในแต่ละวันนะคะ ทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ ความสุขมันเท่ากับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คือถ้าใครไม่เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกฎธรรมชาตินะคะ ก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ ว่าเราทำดี เราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นกลับมานะคะ กฎแรงดึงดูดก็เหมือนกันนะคะ จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนเหมือนกันเข้ามานะคะ ครูถึงเรื่องเน้นเรื่องความสุขค่ะ เรามีความสุขเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาเรานะคะ คนดีๆก็จะเข้ามาหาเราค่ะ ค่ะวันนี้มาแบ่งปันสั้นๆนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่ช่วยคลายทุกข์นะคะ กำจัดทุกข์ให้ทุกคนได้นะคะในช่วงนี้ หรือหลายช่วงเลยค่ะ มันเป็นคลาสสิก เอาไปใช้ได้ทุกเวลาเลยนะคะ ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันแค่นี้นะคะ แล้วใครที่ติดตามครูนะคะ ในเพจ Kru Sunny อังกฤษนะคะ ครูก็จะมีคลิปดีๆนะคะ มาแบ่งปัน ส่วนช่อง YouTube ของครูก็เป็นชื่อเดียวกันนะคะ Kru Sunny อังกฤษนะคะ ก็จะมีคลิปดีๆมาเสนอนะ ในเกือบทุกวันนะคะ ครูจะโหลดลงนะคะ แล้วก็อยากจะลงเลขจักรวาลด้วยนะคะ ว่า เทคนิคต่างๆเนี่ย จักรวาลเนี่ยมาสื่อสารพลังงานกับเรายังไงบ้างนะคะ ครูเห็นเลขทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ เข้ามาดูความหมายนะคะ แล้วก็จะมาเสนอเลขจักรวาลให้ทุกๆคนนะคะ มีหลายคลิปค่ะ แล้วก็บางทีเราทำคนเดียวเราอาจจะลงไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราลูกรักจักรวาลกันทุกคนนะคะ ก็ครูก็ ฝากสวัสดีแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ วันนี้ Kru Sunny ขอสวัสดีไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ